กิจกรรมสำหรับเด็กที่ใกล้บ้านที่สุดของเด็กๆจากโรงเรียนชุมชนวัดจันกระเพาะก็คือที่วัดจันกระเพาะริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เพราะมีงานรอยเรื่องราว รอยภาพเล่าวัดจันกระเพาะ ตลาดอิงน้ำสามโคกปทุมธานี แบ่งโจทย์ให้เด็กโตเขียนมุมมองจากวัดที่ประทับใจ ส่วนเด็กเล็กเขียนธรรมชาติใกล้ตัว เราจึงได้เห็นสายน้ำอยู่ในภาพวาดธรรมชาติของเด็กๆในวันเด็กแห่งชาติค่ะ กิจกรรมนี้ส่งเสริมให้เกิดการเล่าเรื่องชุมชนมอญในรูปแบบต่างๆ เช่นงานเขียนเล่าเรื่องสารคดี ภาพถ่ายและภาพวาด โดยมีศิลปินแห่งชาติธีรภาพโลหิตกุล ชมัยพร บางคมบาง และอาจารย์วิรัตคำศรีจันทร์ จากบ้านสังคมศิลป์เชียงใหม่มาร่วม ทำให้เยาวชนนอกชุมชนและเด็กในชุมชน ภูมิใจในเรื่องเล่าจากบ้านเกิดของตัวเองค่ะ
วันเด็กของหนูชอบระบายสีค่ะ
หนูชอบระบายสีแล้ววันนี้หนูวาดรูปอะไรคะ
ระบายสี ภูเขาค่ะ
ปกติแล้วในทุกๆวันเด็กที่ผ่านมาหนูทำอะไรบ้าง
ก็ ไปจับนู่นจับนี่จับของขวัญค่ะ
ไปเล่นจับของขวัญแล้วทำไมปีนี้มาวาดรูปล่ะคะ
ปีนี้อยากเปลี่ยนใจมาวาดรูปค่ะ
วัดจันทร์ครับ
วัดจันทร์แล้วเคยมาเที่ยววัดจันทร์มาก่อนไหม
เคยครับ
มาตอนไหนครับ
มาตอนเย็นๆครับ
อ๋อมายังไงอะครับ
ก็เดินมาครับ
เดินมามาเที่ยวทำอะไรบ้างที่วัด
มาตกปลาแล้วก็มา อะไร ขี่จักรยาน
ขี่จักรยานเนาะวันนี้หนูวาดอะไรบ้าง
วาดบ้านครับ
วาดบ้านบ้านใครครับ
บ้านเพื่อนครับ
บ้านของเพื่อนแล้วจักรยานวาดอะไรอีก
วาดต้นไม้ครับ
ต้นไม้จักรยานอันนี้ครูครูเขาให้วาดอะไรครับ
ครับ เขาให้วาดบ้านครับ
ครูบอกว่าวาดอะไรก็ได้ใช่ไหม
ครับวาดบ้าน บ้านต้นไม้ครับ
บ้านต้นไม้แล้วทำไมมีจักรยานด้วยอ่ะ
อันนี้จักรยานผมครับ ผมไปเล่นบ้านเพื่อนทุกวัน
จากปทุมธานีมาที่กรุงเทพนะคะ วันนี้มีงานแทบทุกห้างร้าน แล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้ดูแลแหล่งเรียนรู้หลายแห่งในเมืองหลวง กรุงเทพมหานครปีนี้เลยจัดหนักจัดเต็มค่ะ มาในธีมเปลี่ยนทุกที่ทั่วกรุงให้เป็นสนามเด็กเล่น ซึ่งเป็นการเล่นแบบเรียนรู้นะคะ เช่นที่พิพิธภัณฑ์เด็กแห่งกรุงเทพมหานครแห่งที่หนึ่งจตุจักร มีการเรียนรู้หลักวิทยาศาสตร์จากสิ่งประดิษฐ์พิพิธภัณฑ์เด็กแห่งกรุงเทพมหานครแห่งที่สองทุ่งครุ มีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับไดโนเสาร์ ทั้งทำเทียนเจลจูราสสิก เพ้นกระเป๋าผ้าลายไดโน แล้วก็มาปิดท้ายกันที่งาน ThaiPBS Kids Day สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอเด็กอารมณ์ดีนะคะ ที่ ThaiPBS ของเรา ทั้งวันกลายเป็นพื้นที่ความสนุกของเด็กๆค่ะ ด้วยกิจกรรมสร้างสรรค์หลายรูปแบบ เต็มอิ่มกลับไปทั้งเด็กๆ ผู้ปกครอง แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ที่มามอบความสุขบนเวทีด้วย อย่างอินฟลูเอนเซอร์สอนภาษาอังกฤษค่ะ คุณครูโรซี่ วันนี้ก็มาในลุคเจ้าหญิงเอลซ่าเลยนะคะ กับกิจกรรมบิงโกสอนภาษาผ่านชื่อสัตว์ ส่วนในช่วงบ่ายค่ะ ก็มีกิจกรรมเสวนาเลี้ยงลูกให้อารมณ์ดีตามพัฒนาการแต่ละช่วงวัย กับวิทยากรอินฟลูเอนเซอร์ด้านการดูแลลูก เพจเลี้ยงลูกตามใจหมอ และเพจหมอหน่อย ด็อกเตอร์หน่อย The Family ค่ะ